มาค่ะ มาเบิ่งคณะนางรำกำลังซ้อมฟ้อน ฟ้อนเดินออกเป็นขบวนค่ะ หลังจากที่ซ้อมอยู่กับที่ท่ารำลงโตแล้ว ตอนนี้ก็สิเริ่มพากันย่างย่างซ้อมแบบจำลองเหตุการณ์เดินขบวนเนาะ
โค้งไปนี้เออโค้ง เออ เดินหน้าอย่างเดียวลูก
เดี๋ยวสิมาแนะนำหนูน้อยนางรำคนใหม่ให้เบิ่งค่ะ น้องเป็กกี้ หมู่บ้านข้างๆค่ะ อยู่บ้านหนองหญ้าลังกา หมู่บ้านข้างๆของบ้านตาลเดียวนี่ล่ะบ่เคยได้มาเบิ่งน้องเขารำจักเทื่อเพิ่งได้มีโอกาสมาเบิ่งมื้อนี้น้องรำดีดีค่ะรำงามๆรำอ่อนๆ หน้าตาเพิ่นก็เป็นตาฮักตาแพงค่ะรำก็เก่งกระจุ๋มกระจิ๋มเด็กน้อยเนาะเพิ่นรำเพิ่นก็เป็นตาเบิ่ง อย่ามาสำรวจคุณสมพรกัน สมควรกัน ซูมคุณสมควรคนเดียวเลย คุณสมควรเอางามๆไป
ยังแต่สมหมายกับสมพาน
คุณสมควรมือให้อ่อนกว่านี้
โยกไปชึบโยกทางนี้
บ่ มือบ่ทันอ่อน
โยกข้างหน้าแอนหนึ่งสองสามสี่ชึบสี่นี่คือขาแตะ
เอาเด็กน้อยก็คือฟันดีแท้นี่
เด็กน้อยมันเก่ง
บ่อันผู้ใหญ่นั่นก็งามอยู่แล้ว หมายความว่านึกว่าเขาสิฟ้อนบ่เป็น
ไปเขาเซียนเขาเซียนเหมือนแล้วเวที แอน โยกชึบ หันมาทางนี้ก็ได้เฮีย
เป็นจั่งใดค่ะ เบิ่งเพิ่นรำแล้วมีความรู้สึกจั่งใด คิดว่าเพิ่นรำงามคือกันบ่ สงสัยสิเป็นแฟนคลับน้องเป็กกี้แล้วล่ะบาดนี้ รำอ่อนอ่อนเป็นตาฮักตาแพง น้องเพิ่นเคยไปแสดงหลายงานหลายเวทีแล้วล่ะค่ะ ฟังจากคณะนางรำคนอื่นๆเพิ่นบอกสู่ฟัง ทางคณะนี้ก็เลยไปดึงมารำซอยมาเป็นสีสันค่ะ สามสี่คนค่ะ น้องเด็กน้อยวัยรุ่นมานั่งชมเชยแต่คณะนางรำวัยรุ่นนางรำเด็กน้อยถูกนางรำผู้ใหญ่ฮ้ายเอาค่ะ เพิ่นว่าคือญ้องแต่เด็กน้อยแท้ เพิ่นรำบ่งามติ คือบ่ญ้องแหน่ว่าซั้นเพิ่นว่า ฝึกรำไปเมื่อยก็พากันหยุดพักค่ะ รำไปสักพักก็คุยกันเรื่องท่ารำคุยกันเรื่องเพลง แล้วก็บ่ได้รำแต่หมู่บ้านตันเดียวบ้านเดียวเด้อค่ะ มีหมู่บ้านข้างๆอีกสองสามบ้านมารำนำกันนี่ล่ะค่ะสังคมบ้านนอก สวนเสเฮฮาพบปะสังสรรค์กันชีวิตบ้านๆแต่ก็มีความสุข